ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ เป็นอาทาน30 ธันวาคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเราไปชมกันเลยครับท่านเจ้านี้ครับนะ เจ้านี้ก็แบ่งปันทานล่า แบบ3ตัว แบ่งปัน 016 016 อดีต ที่แล้ว894เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน016 016 3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง10ล่าง แบบ2ตัว0404อดีตที่แล้ว48แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน042ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมาก อดีตที่แล้วก็ผ่าน8นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน042ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมาก เจ้านี้อีสานใต้ แบ่งปันแนวทางบนล่างตัวเดียวครับท่าน เจ้าอีสานใต้ก็แบ่งปัน2แบ่งปัน2 1ตัวเป็นแนวทาง อดีต ที่แล้วก็แบ่งปัน8แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 1ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหลักร้อย3สุดจับชน ก็3ใบ3สูตรนี้ชนที่4 6 7 8 4 6 7 8 ชน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10หน่วยบน3ตัว อดีต ที่แล้ว658ผ่าน5ในท่านใหม่นี้ครับ103 103ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่าน10บน 10บน5นะท่านอดีตที่แล้วผ่านไปต่อกันเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง รวมจับคู่2ตัวล่าง1 2 1 3 1 9 5 2 5 3 5 9 7 2 7 3 7 9ครับท่าน แบ่งปันรวม12คู่เป็นแนวทางขอบคุณอย่างมาก สำหรับข้อมูล ไปต่อกันเจ้านี้ครับนะใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ดับล่าง ตัวเดียว แบ่งปันดับ 0ดับตัวเดียว0ดับ0ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับ9ครับท่านแนวทางใหม่นี้ก็ ดับ0เป็นแนวทาง ดับล่าง ต่อไปครับใบนี้เอ้ยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง สุขเดิม สามรัก ก็สุดที่1สุดที่2ท่านเจ้าเจ๊แบ่งปันแนวทางสุดที่1สุดที่2สุดที่1ก็2176สุดที่2 126ครับท่าน1246วิ่งลูก6นะท่าน ไปต่อกันใบนี้ครับนะ ดับแต้มรวมบุญ ดับแต้มรวมบุญ แบ่งปันดับแต้ม3เต็ม3แบ่งปันดับแต้มรวมบนเต็ม3เต็มเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง อดีตที่แล้วก็ดับ7แล้วท่านใหม่นี้ก็ดับ3นะท่านดับเต็มรวมบน ไปต่อกันเจ้านี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางจับคู่นะท่านจับคู่2ตัว สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2เจ๊นะท่านจับคู่6 7 6 4 6 2 6 1 7 4 7 2 7 1 4 2 4 1 2 1 6 7 6 4 6 2 6 1 7 4 7 2 7 1 4 2 4 1 2 1ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันใบนี้เอ้ยเจ้านี้หน่วยล่างนะท่านหน่วยล่าง แบบ5ตัว อดีตที่แล้ว01456อดีตที่แล้วก็ผ่าน5เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ้งปานเนาะ1 2 5 6 7 1 2 5 6 7 5ตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากเลย ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปเจ้านี้ พรชนก แบ่งปันแนวทาง วิ่ง7กับ8ชุด8 8 3 8 8 4 0 8 3 0 8 4 7 3 7 4 7 5 8 3 8 4 8 5 7 8 9 7ก็ขอบคุณมาก ต่อไปใบนี้ครับนะ ล่าง ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่าน เปก5ตรองนะท่านผ่านคู่ล่างตรอง แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้เอ่ยเราไปชมกันนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 2 7 2 5 2 7 2 แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2คู่ เป็นแนวทาง ขอบคุณมากไปต่อกันเจ้านี้เนาะเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง บนล่างแบบ2ตัว แบ่งปัน1 2นะท่าน1 2นะอดีตที่แล้ว05แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอดีตที่แล้วผ่าน5บน5ล่าง ต่อไปเจ้านี้ครับ10ล่าง5ตัว6 7 0 2 9 6 7 0 2 9ครับท่าน5ตัว เป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว37084แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 0 2 9ครับนะ ขอบคุณมาก ไปต่อกันใบนี้เอ้ยแนวทางล่าง เจ้านี้ก็แบ่งปันนะท่านนะแบ่งปันแนวทางชน2แถวล่างเนาะ แถวช่องที่1แล้วก็ช่องที่2นะท่านชน2 5อดีต ที่แล้วตัวชนหลุดนะตัวต่างผ่าน ตัวต่างผ่าน5885แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชน2 5ตัวต่างก็คือ1 6และก็80 1680ต่อไป ใบนี้ครับนะ มิสเตอร์บอลนะท่านนะ ลองวันที่25 095195 295 185 285ชุด2ตัว9091 9495 83 84 85 04 9091 94 95 83 84 85 04ก็ ขอบคุณมากเลย สำหรับข้อมูลท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะ เราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปก็ขอสวัสดีครับ